หลักกิโลพอดี ไปหลักกิโลพอดี ทางคุณพี่เพิ่นตามตั้งนี่หาสิ
รัดรถไทยรัฐมันคือบ่ทันมาวะ ออกกำลังกายแต่เช้าเลยแบบเนี้ยเฮ็ดป้ายไฟลิ้นเขาจะถ่ายป้ายไฟลิ้น
พาชมปะ
วิดีโอ
วิดีโอเด็ด ไม่ต้องถ่ายวิดีโอด้วย รอดู ครับ ก็สา
อธิบายอธิบาย
นะ
เป็นนักข่าวนักข่าว
ครับผมครับพบกับหนุ่มโทวัฒน์บุษาระครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจทางหลวงอุดรธานีสังกัดครับสทล3กองกำกับการ4บกทลอุดรธานีนะฮะ นี่เราก็จะมา พาชมภาพความเสียหายนะฮะ เป็นเหตุว40หน้าบริเวณหน้าไพลินรีสอร์ท ฝั่งขาเข้าอุดรธานีกมที่65ฮะจังหวัด อำเภอโนนสะอาด นี่ครับเป็นภาพ เสียหายของหลวงฮะ ของหลวง ที่เกิดมา เบื้องต้นนะครับเป็นรถ ปูน ชนกับรถขน6ล้อมายูคา
เดินไปเรื่อยมันเดิน
ครับบาดเจ็บเล็กน้อย1รายนี่เป็นเศษ อะไรของรถแล้วก็ป้ายทะเบียนของรถบรรทุกปูนนะฮะของบริษัท TCL Logistics 700262 บึงกาฬนะ ไทยแลนด์เลขที่402ครับ เดี๋ยวนะครับไป ดูรถ สภาพรถหลังจากเกิดเหตุที่ชนกันแล้ว เอาว่าเป็น ภาพที่ร้อยนะครับ นี่ก็สนับสนุนโดยไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะสนับสนุนข่าว เป็นภาพ นี่ก็เป็นร้อยเวร ครับ พันตำรวจโทสมศักดิ์ กำลังทำคดี ป้ายทะเบียนรถ เป็นหน้ารถนะเป็น6ล้อ ส่วนคนขับ6ล้อไม่เป็นไรครับ บาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกัน เดี๋ยวไปดูรถพ่วงนะฮะ นี่เป็นรถบรรทุกปูน เริ่มตกข้างทาง กีดขวางทางเข้าบริษัท SCG เรื่อยๆฮะเดินตามไป นี่ก็ เป็นสภาพที่ชนกันกับรถบรรทุก6ล้อขนยูคานะ สภาพฝั่งด้านซ้าย ก็จะเสียหาย
เย็บตัวบ่ เขาได้เย็บบ่ นี่แล้วว่ามัน
นี่เป็นสภาพครับ
เขาบอก
นี่ ภรรยาของคนขับรถที่มาด้วยกันนะบาดเจ็บเล็กน้อย
คนตัวบ่ คนตัวบ่ตัวแรก
โชคดีที่ภรรยานอนด้านหลัง
โอ้
ทำให้ทั้งคู่บาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกัน
ได้
ตอนนี้ก็ระหว่างรอประกันนะฮะ
มีบ่หลังบ่
อันนี้เป็นปากทางเข้าศูนย์ SCG ศูนย์เรือมายูคา ที่อำเภอโนนสะอาดฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ระหว่าง รอประกันทั้งสองครับมาตกลงกัน รอประกันทั้งสอง ครับ เดี๋ยว